ไงทุกคน ฉันชื่อเล็กซ์ ฉันอายุ 22 ปี ตอนนี้ฉันต้องเลี้ยงลูกตามลำพัง เพราะฉันสูญเสียทุกคนที่รักฉันไปแล้ว ฉันทำอะไรบางอย่างไปด้วยความไม่ยั้งคิด และมีอะไรกับอาจารย์มหาวิทยาลัย ขณะที่คบอยู่กับผู้ชายอีกคน ฉันเสียใจเรื่องนั้นมากๆ และตอนนี้ฉันก็ต้องชดใช้ในสิ่งที่ทำลงไป3 ปีที่แล้ว ฉันย้ายไปอีกเมืองเพื่อไปเรียนต่อระดับมหาวิทยาลัย นี่เป็นขั้นหนึ่งของความรับผิดชอบและขั้นที่สำคัญของฉัน และแน่ล่ะ ฉันก็กลัวอยู่บ้าง แต่ที่นั่นมีผู้ชายคนหนึ่งที่คอยช่วยเหลือฉันเสมอและรักฉัน นั่นคือไมค์แฟนของฉัน และคนที่ฉันรักที่สุด ตอนนั้นเราสานต่อความสัมพันธ์กันมาได้นาน2 ปีแล้ว ดังนั้นหลังจากเรียนจบจากชั้นมัธยมปลาย เราก็ไม่ได้เลิกกันเหมือนที่คู่รักส่วนใหญ่มักทำ เราตัดสินใจไปเรียนต่อมหาวิทยาลัยเดียวกันเพื่อให้ได้อยู่ด้วยกันต่อไป และทุกอย่างก็เป็นไปอย่างสมบูรณ์แบบ จนกระทั่งไมค์ทำให้ยุ่งเหยิง วันหนึ่งฉันอ่านหนังสือสอบอย่างหนักเพื่อเตรียมจะไปสอบ ฉันแทบจะสิงหนังสืออยู่แล้ว ทันใดนั้นเพื่อนของฉันก็ถลาเข้ามาในห้องฉัน เธอถือโทรศัพท์ไว้ในมือ และบอกว่าฉันต้องดูอะไรบางอย่างเดี๋ยวนี้เลย จากนั้นก็ยื่นโทรศัพท์มาให้ฉัน นั่นเป็นสตอรี่บน Instagram จากงานปาร์ตี้ที่ไหนสักแห่งในมหาวิทยาลัยของเรา ใครสักคนถ่ายห้องที่เต็มไปด้วยผู้คนที่กำลังสนุกสนานมาก และถึงตอนสุดท้ายของสตอรี่คุณก็เห็นคู่รักคู่หนึ่งจูบกันอยู่ตรงมุมห้อง โชคร้ายที่นั่นคือไมค์ ฉันตรงไปที่โทรศัพท์ของตัวเองและโทรหาเขาทันที แต่เขาไม่รับสาย ฉันเสียเวลาตลอดทั้งคืนไปกับการนั่งร้องไห้ และไม่อาจคิดถึงเรื่องอ่านหนังสือสอบได้เลย ในตอนเช้าฉันไปสอบในสภาพซีดเซียวและอ่อนล้า และก็สอบตก แต่อาจารย์เห็นว่าฉันไม่เป็นตัวของตัวเอง และตกลงจะช่วยแก้ไขข้อผิดพลาดของฉัน เพื่อที่ฉันจะได้คะแนนตามค่าเฉลี่ย ฉันต้องหยุดเรื่องนี้ก่อนและบอกคุณเกี่ยวกับอาจารย์คนนี้คุณเจฟเฟอร์สัน ที่จริงแล้วเขาขอให้ฉันเรียกเขาว่าเดวิด เขาเป็นอาจารย์ที่ยังหนุ่มที่เพิ่งจบจากโครงการการศึกษาวิจัยจากมหาวิทยาลัย และมาเริ่มสอนประวัติศาสตร์ให้นักศึกษา โอ้ ผู้หญิงทุกคนในกลุ่มของเราหลงรักเขาหัวปักหัวปั๊มและเห็นได้ชัดเลยว่าเพราะอะไร เขาน่าหลงไหล มีเสน่ห์ดึงดูด และยังน่ารักมากๆ แล้วเขายังปฏิบัติต่อนักศึกษาด้วยการให้เกียรติและเอาใจใส่ ฉันแน่ใจเลยว่านั่นคือเหตุผลที่เขาตอบตกลงจะช่วยฉัน และเขาก็ไม่ได้หยุดแค่การช่วยฉันจากการสอบ ในวันเดียวกัน ฉันทะเลาะกับไมค์ใหญ่โต ฉันไม่อาจปล่อยข้อเท็จจริงที่ว่าเขาจูบกับผู้หญิงคนอื่นไปได้ เราก็เลยเลิกกัน ฉันรู้สึกแย่สุดๆ เพราะฉันรักเขามาก และไม่อยากเชื่อเลยว่าเขาจะทำแบบนั้นกับฉัน คืนนั้นฉันนั่งอยู่ที่บ้านร้องไห้อย่างเดียว แต่ทันใดนั้นฉันก็ได้รับข้อความบนโทรศัพท์ เป็นข้อความจากเดวิด เขาเป็นห่วงสภาพจิตใจของฉันในเช้าวันนั้น และถามว่าฉันรู้สึกยังไงบ้าง ฉันรู้ว่าไม่ควรแชร์ความรู้สึกส่วนตัวกับคนแปลกหน้า แต่คุณเจฟเฟอร์สันไม่ใช่ครูทั่วๆไป ฉันรู้สึกเหมือนเขาเป็นเพื่อนมากกว่า แล้วก็เลือกที่จะเชื่อเขา ฉันเลยเล่าให้เขาฟังเรื่องความสัมพันธ์นาน2 ปีของฉันที่เพิ่งจบลง เขารู้สึกแย่ไปกับฉัน และพยายามทำให้ฉันร่าเริงขึ้น ฉันคุยกับเขาจนเกือบเช้า และเขาก็ชวนฉันไปดื่มกาแฟ เขาทำให้ฉันหันเหความสนใจออกจากปัญหาได้ และกระทั่งทำให้ฉันหัวเราะได้หลายครั้ง ส่วนฉันก็ไม่ได้สังเกตเลยว่าอย่างไรกันแน่ จนถึงตอนหนึ่งเขาจับมือฉันไว้ แล้วก็เห็นทุกอย่างในแววตาของเขา พูดกันอย่างซื่อสัตย์นะ ฉันก็รู้สึกแบบเดียวกัน ใช่ละฉันว่านี่ล่ะคือตอนที่เราตกหลุมรักกัน สิ่งนี้เกิดขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติและยังสวยงาม หัวใจที่แตกสลายของฉันเลิกเจ็บปวดได้ และฉันก็รู้สึกเหมือนมีความสุขขึ้นมาได้อีกครั้ง เราเลยเริ่มคบกัน แน่นอนว่าความสัมพันธ์ระหว่างอาจารย์นักศึกษานั้นเกินกว่าข้อจำกัด และเราก็รู้กัน ดังนั้นเราจึงระมัดระวังไว้ก่อนเลย เราไม่แสดงความรู้สึกในชั้นเรียน หรือในเขตมหาวิทยาลัย แล้วเราจะพบกันเฉพาะที่ที่ไกลจากวิทยาเขตที่ส่วนอื่นๆของเมือง แต่ความลับก็มักเปิดเผยออกมาเสมอ เรานั่งด้วยกันเหมือนทุกครั้งในร้านกาแฟที่โต๊ะในมุมร้านและจูบกัน แต่ทันใดนั้นเพื่อนร่วมชั้นของฉันก็เข้ามา และพวกเขาก็เห็นทุกอย่าง ไม่ใช่แค่เห็น พวกเขายังเริ่มหัวเราะและกระซิบกระซาบกัน โอ้โห มันน่ากระอักกระอ่วนมาก หลังจากการเดทของเรา ฉันเดินกลับบ้านโดยผ่านมหาวิทยาลัย และอยากจะคุยกับเพื่อน เพื่อที่ฉันจะได้ขอพวกเขาว่าอย่าเปิดเผยความลับของฉัน แต่ไมค์โผล่มาจากไหนก็ไม่รู้ เขาตรงเข้ามาหาฉัน ดูเหมือนเขาจะรอฉันอยู่ใกล้ๆหอพัก เขาถือลิลลี่ช่อใหญ่มาด้วย และถามฉันทั้งน้ำตาขอให้ฉันยกโทษให้เขา ไมค์บอกว่าเขาไม่ได้มีอะไรกับผู้หญิงคนนั้น และเขารักฉัน ฉันอาจจะโกรธเขา แต่ดอกลิลลี่ที่ฉันชื่นชอบก็ช่วยให้ฉันสงบลง เขายังจำได้อยู่ หลังจากนั้นเราคุยกันอยู่นาน แล้วรำลึกถึงวันเก่าๆที่เรามีร่วมกัน และไมค์ก็ขอฉันว่าอย่าให้ความผิดของเขาทำลายอนาคตของเรา ฉันต้องบอกนะว่าคำพูดนี้หลอมละลายหัวใจฉันได้ง่ายๆเลย เราผ่านอะไรมามากมายด้วยกันจริงๆ และเห็นได้ชัดว่าฉันยังรู้สึกดีกับเขาอยู่ ฉันรู้ตอนนั้นว่าบางทีความสัมพันธ์ที่ฉันเลี่ยงไปสานต่อกับเดวิดนั้นเป็นความผิดพลาด เขาแค่โผล่เข้ามาในเวลาที่ถูกที่ควร อีกอย่างเราทั้งคู่ก็อาจตกอยู่ในปัญหาวุ่นวายอีกมากได้ ถ้าผู้ใหญ่ในมหาวิทยาลัยรู้เรื่องความสัมพันธ์ของเรา ดังนั้นในเช้าวันถัดมาฉันก็เลยไปหาเดวิดและอยากบอกเขาว่าเราจำเป็นต้องเลิกกัน แต่สิ่งที่เขาบอกฉันทำให้ฉันชะงักงันไป เดวิดมีคู่หมั้นอยู่แล้ว และ 6 เดือนก่อน เธอไปยุโรปเพื่อทำงานศึกษาภาคปฏิบัติที่มหาวิทยาลัยสักแห่ง และหลังจากนั้นต่อมา พวกเขาก็ยังรักษาความสัมพันธ์ระยะไกลกันอยู่ แต่ตอนนี้เขาพบฉันแล้วก็เลยตกลงใจว่าเขารอให้เธอกลับมาอีกไม่ได้ และคืนนี้เขาจะถอนหมั้นขณะที่ยืนนิ่งด้วยความอึ้งไป เขาก็ทำให้ฉันตะลึงด้วยข่าวอีกอย่างหนึ่ง เขาไม่ใส่ใจเลยว่าผู้ใหญ่ในมหาวิทยาลัยจะคิดยังไงกับเรา และเขาพร้อมจะลาออกเพื่อฉัน ฉันยังต้องบอกพวกคุณอีกไหมว่าหลังจากคำสารภาพทั้งหมดของเขานี่ ฉันก็บอกเขาไม่ได้ว่าเรากำลังจะเลิกกันอยู่แล้วน่ะ ฉันอาจทำลายชีวิตของเขาได้เลยนะ แต่ฉันก็ยังรักไมค์เหมือนกัน และอยากอยู่กับเขา ฉันจึงตกอยู่ในสถานะที่ยุ่งยากอย่างมาก และไม่อาจตัดสินใจได้ และตั้งแต่ตอนนั้นเอง ฉันจึงคบกับพวกเขาทั้งคู่ ฉันอยู่กับไมค์ตลอดวัน แล้วจากนั้นก็บอกว่าฉันต้องไปเรียนกับอาจารย์พิเศษวิชาประวัติศาสตร์ของฉัน และกลับบ้านไปหาเดวิด เรื่องนี้ดำเนินไปนานหลายเดือน และฉันไม่ได้ภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองทำเลย แต่ฉันก็แค่ไม่อาจหาทางออกจากสถานการณ์ที่ยากลำบากนี้ได้ ฉันไม่รู้ว่าเรื่องนี้จะดำเนินไปอีกนานแค่ไหน แต่สถานการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เข้ามาแทรก และฉันต้องเลือกระหว่างพวกเขา สถานการณ์นี้คือการตั้งครรภ์ของฉันเอง ฉันใช้เวลานานมากกับการงงงวยว่าฉันจะเลือกใครดี ไมค์หรือเดวิด แต่เรื่องนี้ยากเกินไปสำหรับฉัน ถึงตอนหนึ่งฉันเลยสติแตกและเลือกจะโยนเหรียญหัวก้อยเอา ฉันหายใจเข้าลึกๆ และโยนเหรียญขึ้นไปในอากาศ จากนั้นก็กำเอาไว้ และไม่กล้ามองผลลัพธ์ที่ได้อยู่นาน ฉันแบมือ และนั่นก็คือเดวิด วันเดียวกันนั้น ฉันจึงตรงไปหาไมค์และบอกเขาว่าฉันตั้งท้องลูกของผู้ชายคนอื่น ไม่ต้องถามฉันหรอกนะว่าตอนนั้นฉันรู้สึกยังไง มันเลวร้ายเลยล่ะ จากนั้นฉันก็บอกข่าวดีนี้กับเดวิด แล้วเราก็เริ่มเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรา เขาออกจากมหาวิทยาลัย เพราะเราวางแผนจะแต่งงานกัน และท้องฉันก็โตขึ้นทุกทีในแต่ละเดือนที่ผ่านไป บางทีอาจเป็นแค่ฮอร์โมนของฉัน แต่ฉันก็รู้สึกปลอดภัยและมีความสุข เดวิดคอยอยู่ข้างๆด้วยความเอาใจใส่ และฉันก็รู้ว่าฉันเลือกถูก แต่ทุกสิ่งก็เปลี่ยนไปเมื่อลูกชายของเราเกิดมา ตอนแรกทุกอย่างก็เป็นไปด้วยดี แต่เราแทบรู้สึกว่ายังตักตวงความสุขได้ไม่มากพอ แต่จากนั้นฉันก็สังเกตเห็นพฤติกรรมแปลกๆของเดวิด เขาพยายามทำเป็นว่าทุกอย่างปกติดี แต่ฉันก็เห็นอยู่ดีว่าเขากังวลกับอะไรบางอย่าง และไม่นานเขาก็บอกฉันทุกอย่าง สามีของฉันเป็นกังวลกับเรื่องที่ว่าทารกดูไม่เหมือนเขาสักนิด เขาไม่ได้หมายถึงรูปลักษณ์ของเด็ก แต่เป็นตำหนิแรกเกิดที่ข้อมือ เดวิดมีจุดสีม่วงอ่อนๆที่รูปร่างเหมือนทวีปแอฟริกา เขาบอกว่าพ่อและปู่ของเขาต่างมีเหมือนกัน แต่ลูกของเราไม่มีตำหนิแบบเดียวกันนี้ แน่นอนว่าตำหนิแบบที่ว่าไม่ได้ส่งต่อมาเสมอไป และการที่มันไม่มีก็พิสูจน์อะไรไม่ได้ แต่ก็มากพอที่จะทำให้เดวิดเป็นกังวล และเรื่องนี้ทำให้ฉันคิดขึ้นมาเช่นกัน เพราะฉันคบกับไมค์และเดวิดในเวลาเดียวกัน ดังนั้นเด็กก็อาจมาจากแฟนเก่าของฉันได้ ฉันปัดความคิดนี้ไปห่างๆ และพยายามโน้มน้าวสามีของฉันว่าทุกอย่างปกติดี แต่เขายึดติดกับปัญหานี้จริงๆ และไม่นานเขาก็เข้ามาในห้องนอนของเราด้วยสีหน้าหดหู่ และบอกว่าเขาอยากตรวจพิสูจน์ความเป็นพ่อแม่ ใช่ เราต้องทำให้ประเด็นนี้จบลงสักที เราเลยไปตรวจและรอผล นั่นเป็น2วันที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตของฉัน ในบ้านมีแต่ความตึงเครียดย่ำแย่ แล้วเราแทบไม่คุยกันเลย จากนั้นฉันก็ได้รับการแจ้งเตือนว่าผลตรวจเรียบร้อยแล้ว ฉันจึงล็อกอินเข้าอีเมลของฉัน และเปิดไฟล์จดหมายด้วยมืออันสั่นเทา ได้เวลาแห่งความจริงแล้ว เดวิดไม่ใช่พ่อ เรื่องก็ดูเหมือนจะกระจ่างแจ้งอย่างสมบูรณ์ และนับตั้งแต่นั้นชีวิตของฉันก็เริ่มพังทลายในอัตราที่รวดเร็วอย่างบ้าคลั่ง เดวิดไม่สามารถยกโทษที่ฉันโกหกเขาได้ เขาก็เลยเซ็นใบหย่า และฉันไม่โทษเขาเลยสักนิด ฉันต้องย้ายไปอยู่กับเพื่อนสักพัก เพราะฉันไม่มีที่ไหนให้อาศัยอยู่ ฉันกลับไปอยู่หอพักพร้อมกับทารกไม่ได้ อีกอย่างฉันยังมีปัญหาย่ำแย่เรื่องเงิน เพราะฉันไม่ได้ทำงานที่ไหนเลย ในความสิ้นหวังโศกเศร้านั้น ฉันตัดสินใจไปขอความช่วยเหลือจากไมค์ ยังไงนี่ก็เป็นลูกของเขา ครั้งนี้ฉันตัดสินใจที่จะไม่โกหกและบอกความจริงกับเขาไป โชคร้ายที่ความจริงขมขื่นอย่างมาก และเขาไม่อาจรับได้ ฉันเคยโกหกไมค์เรื่องความสัมพันธ์ของเรา และฉันก็โกหกเรื่องเด็ก นั่นเป็นชนักติดหลังของฉัน เขาขอไม่ให้ฉันทำร้ายเขาอีก และให้หายไปจากชีวิตของเขาซะ ดูท่าว่าฉันต้องอยู่คนเดียวแล้ว ฉันต้องออกมาจากมหาวิทยาลัย และกลับไปบ้านไปหาพ่อแม่ การบอกทุกอย่างกับพวกเขาก็เป็นเรื่องที่ท้าทายเช่นกัน ตอนนี้ฉันจึงเลี้ยงดูลูกที่คอยย้ำเตือนถึงความผิดพลาดของตัวเอง แต่ฉันก็ยังรักเขา และถึงแม้ตอนนี้เขาจะทำได้แค่นอนอยู่ในเปลเด็ก และไม่เข้าใจอะไรเลย ในอนาคตฉันจะต้องเลี้ยงเขาให้เติบโตขึ้นมาเป็นคนดี คนที่จะไม่โกหกใครอย่างแน่นอน ขอบคุณที่รับชมนะทุกคน ฉันหวังว่าพวกคุณจะไม่คิดว่าฉันเหยาะแหยะเกินไปนะ เล่าเรื่องรักๆของคุณในช่องคอมเมนต์หน่อยได้ไหม ฉันอยากอ่านมากๆเลย และอย่าลืมแบ่งปันวิดีโอนี้กับเพื่อนๆของคุณล่ะ